หรูอลังการงบไม่บานแค่ หก ล้านบาท กับบ้านคลาสสิกหลังใหญ่อลังการ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ มาพร้อมพื้นที่รับแขก พื้นที่พักผ่อน พื้นที่ทานอาหาร แถมมีห้องนอน master size ใหญ่ที่มีห้องแต่งตัว ห้องน้ำ และระเบียงส่วนตัว เรียกว่าตอบโจทย์คนกรุงเทพ และนี่คือ Citrine ใครที่ชอบความหรูหรา Luxury ต้องรีบจองด่วน บ้านที่ออกแบบโดยศูนย์รับสร้างบ้าน Trendy Home ในเครือ Landy Home
การลงทุนจดทะเบียนก็เป็นบริษัทแลนดี้ก็เป็นบริษัทที่ลงทุนสูงที่สุดสำหรับประเทศ
อาใช่
ของทางคุณอ่ะมันเนียนกว่า เนียนก็คือเนี่ยอย่างอย่างอย่างเวลาทาสีอย่างนี้นะเขายังมีเขาเรียกว่าสกรีนนะนะเนี่ยลื่นนะเนี่ยมัน มันจะนั่นกว่า
มั่นใจอะว่าเขาไม่ทิ้งงาน
ดีเลิศบ้านในฝัน
ศูนย์รับสร้างบ้านที่ลูกค้าบอกต่อมากที่สุด
Trendy Home สร้างบ้านสวย in trend ต้อง Trendy Home Live in trend กับ Trendy Home Trendy Home ศูนย์รับสร้างบ้านของคน in trend Trendy Home.